นะครับให้เต็มนะครับ
ค่ะเข้ามาให้แถวเต็มนะคะ
เอาละครับเพลงที่สองนะครับจังหวะเร็วขึ้นนะครับยิ้มนะครับยิ้มสวยๆครับ
ค่ะจะ
ดูจังหวะโยย้อนด้วยนะครับ ดูคนข้างหน้าครับ เราใช้วิธีการเสื่องตาน้อยดูกันครับไม่มีใครรู้ครับว่าจังหวัดอุบลฟ้อนสวยงามได้ยังไง
ค่ะ
เราภูมิใจครับ
ต้นแบบนะคะจะอยู่บนเวทีนะคะ
อุบลราชธานีแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลาย
ยิ้มสวยๆครับ แอลอ่อนๆครับ โยดูคนข้างหน้าด้วยนะครับ
หาดทรายแก้งหินถิ่นไทยถวยราช
โยพร้อมกันครับ ดูจังหวะวาดมือด้วยนะครับ
เมืองนักปราชญ์ฉลาดภูมิปัญญา ขอเช
มีตรงไหนว่างเดินเข้ามาเลยนะครับเพื่อให้เต็มพื้นที่ครับเชิญครับ
ิญพี่น้องทั้งหลาย ที่ท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเมืองอุบล มาเที่ยวมาเล่นมาที่เมืองอุบล ท่านจะสุขล้นเมื่อท่านได้มา
อย่ามั่วนะครับอย่ามั่วนะครับเรามีการบันทึกภาพวิดีโอนะครับ
สองริมฝั่งมูล
สวยครับสวย
เบิ่งช่อดอกคูณเหลืองงามตระการ
ที่ทุ่งสีเมืองมีต้นเทียนตระหง่าน
สวยครับสวย ยิ้มสวยๆครับ บางท่านยังหน้าบูดอยู่เลยนะครับเพราะอะไรครับฝนตกหำหรือเปล่าครับ
ผู้จองนาย้อยธรรมชาติสุขสันต์ถ้าอยากเล่นน้ำไปที่เขื่อนสิรินธร
สุดยอดครับ โอ้โห
อ่อนซอนสองริมฝั่งโขง
ท่านสื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพได้เลยนะครับ
สายแม่มูลไหลเชื่อมสัมพันธ์
ไปเบิ่งสาวลาวไปกินข้าวป่าน้ำกัน
สวยงามมากเลยครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
เบิ่งดวงตะวันขึ้นที่ผาชนะได
ดูจังหวะถกขาด้วยนะครับ
หรือจะไปดูปราสาทบ้านเบน
ดูจังหวะถกขาด้วยนะครับ
อายบ่เคย
ดูจังหวะหมุนด้วยนะครับหมุน
เดี๋ยวสิพาอ้ายไป
คุณดูผู้บริหารของเขตหนึ่งนะคะบุญกับพร้อมกันบางทีละ
3,000 โบกที่อำเภอโพไซ
ขนาดซ้อมมาอย่างดีแล้วนะคะนี่
ไปสีเมืองไม้ป่าดงนาทาม
ดูเฉลิมพลมาลาคำกับอาจารย์บอฉลาดน้อยฟ้อน
หรือจะไป ชิมแตงโม หวานหวานอำเภอตระกา
ยืนอยู่ข้างกันแต่ว่าฟ้อนไม่เหมือนกัน
คุณคอยดูคุณหมอจะฟ้อนนะคะคุณหมอธีรพงษ์แก้วภมรนะคะนายแพทย์
รบ้านน้องบ่พี
สว่างวีระวงศ์เขาก็
สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
ดู
มี
นะคะ
ต้นแบบนำรำนะครับนำรำอยู่บนเวทีนะครับนำรำอยู่บนเวทีครับ
ของ ผ้าไหมมัด เรื่องชื่อเลือไกล
ดูตัวอย่างบนเวทีนะครับ
เที่ยวไทยไปที่เมืองอุบล ผู้สาวหน้ามนโสภาวิไล
เว้ากะม่วนยิ้มกะงามถูกใจ
ค่อยมักไลลายสาวเมืองบัวบาน คน
ท่านผู้มีเกียรติครับสังเกตตัวเองนะครับว่าเราฟ้อนเข้าเพื่อนหรือเปล่า
งามเจ้าอยู่บ้านใด อายสิขอตามไป
ใช้ไหวพริบนิดหนึ่งนะครับสังเกตดูเพื่อนนะครับ
ได้บ่คนสวย
ยิ้มสวยๆครับตอนนี้ฟ้อนสวยงามมากเลยนะครับ
อยู่เดชอุด ม
มาเจ้าแก้มป่วยรวย
กรุณาดูและ ดูแถวด้วยนะครับตอนนี้แถวเริ่มงอแล้วนะครับ
อยู่เมืองโขงเจียมอยู่ที่เมืองเขื
ดูคนข้างหน้านะครับดูต้นคอคนข้างหน้าครับ
เจ้าจะอยู่ใสสิขอตามไป ได้บ่คนงาม อุบลราชธานีแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลา
ตอนนี้ ดูท่าทางป๋าชลวิทย์
ย
ป๋าชลวิทย์
มีหาดหินหาดดินแก่งทรา
นี่ท่านสมชาติพงษ์พนาไกรโอ้โห
ย มีหาดหินหาดดินแก่งทราย
ดูจังหวะการวาดมือและจังหวะการโยนะครับ
ท่านจะสุข
ค่ะสวยงามมากค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ
หลา ย
หลายท่านเป็นการฟ้อนครั้งแรกในชีวิต
เชิญแวะถิ่นเมืองอุบ ล
สุดยอดครับสวยงามมากครับ
อุบลราชธานี
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดไม่เคยฟ้อนวันนี้ท่านก็ฟ้อนนะครับโอ้โห
แม่น้ำสองสี มีปลา
หมอลำ
ท่านนาย
แซ่บหลา
ค่ะ
แพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร
ย มีหาดหินหาดดินแก่งทรา
นี่ท่านรองทรงรักวรภัยกับท่านรองกำพลศิริรัตนนท์เอาละครับตอนนี้เริ่มฟ้อน
ย
โอ้โหเหมือนกันแล้วครับท่านครับ
มีหาดหินหาดดินแก่งทรายท่าน
ท่านรองบดินทร์เกษมสารโอ้โห
นี่แหละค่ะหมอลำที่แท้จริง
จะสุขหลา
นี่ท่านรัชใจศิริรัตนนท์ครับ
ย เชิญแวะถิ่นเมืองอุบล
ขอบคุณนางสาวอุบลทุกคนทุกท่านนะครับมาร่วมฟ้อนด้วยนะครับ อยู่ในท่าตั้งไว้นะครับยิ้มสวยๆครับตั้งไว้นะครับเหลือเพลงสุดท้ายนะครับ